ความคิดมีทั้งคุณและโทษ ความคิดที่เป็นความคิดแบบเผลอคิดแบบไม่ได้ตั้งใจคิดที่มันคิดขึ้นมาเองด้วยความเคยชินเมื่อมันคิดแล้วเราไม่รู้ทัน เราจะหลงเข้าไปในความคิดนั้นจมจมลงไปในความคิดนั้นกลายเป็นความโลภความโกรธความหลงแต่ความคิดที่เป็นคุณคือความคิดที่มีสติมีความรู้สึกตัวมีสมาธิเป็นตัวควบคุม ความคิดแบบนี้เป็นความคิดที่สร้างสรรค์ให้เกิดประโยชน์กับชีวิตของเราพระพุทธเจ้าเรียกความคิดแบบนี้ว่าจินตามยปัญญาปัญญาที่เกิดจากความคิดถ้าเมื่อใดเรารู้ทันความคิดที่มันหลงคิดที่มันเผลอคิดเราจะสามารถที่จะก้าวพ้นจากมันได้เราเรียกปัญญาตรงนี้ว่าภาวนามยปัญญาเพราะฉะนั้นความคิดมีทั้งคุณและโทษอยู่ที่ว่า ในขณะนั้นเราหลงคิดหรือว่าเราตั้งใจคิดแต่ถ้าเราตั้งใจคิดมันก็เป็นความคิดที่สร้างสรรค์แต่ถ้ามันเผลอคิดแล้วเราไม่รู้ทันเป็นโทษคือเป็นทุกข์แต่ถ้ามันเผลอคิดแล้วเรารู้ทันนั่นคือหนทางแห่งการบรรลุธรรม